อยากรู้กันไหมครับว่าการอายัดเงินเดือนเนี่ยตามกฎหมายเขาอายัดได้กี่เปอร์เซ็นต์ วันนี้ครับพามาคุยกันเรื่องนี้ ประมวลวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับ มาตราที่สามร้อยสอง อนุที่สามเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ทรัพย์สินที่ไม่อยู่ในการบังคับคดีมีอะไรบ้าง อนุที่สามบอกว่าเงินเดือนค่าจ้างบำนาญค่าชดใช้เงินสงเคราะห์หรือรายได้อื่นในลักษณะเดียวกันของพนักงานลูกจ้างหรือคนงานตามที่กล่าวมาไว้ในข้อสอง เงินรวมกันเบ็ดเสร็จแล้วไม่เกินเดือนละ สองหมื่น บาท หรือตามที่เจ้าพนักงานเห็นสมควร กฎหมายตรงนี้มีการแก้ไขนะครับในปี หกสิบ ต่อมาครับทำให้กรมบังคับคดีออกคำสั่งเป็นประกาศของสำนักงานบังคับคดีให้สอดคล้องกันนะครับ เป็นแนวปฏิบัติครับ คำสั่งกรมบังคับคดีที่ ห้าศูนย์สองทับสองห้าหกศูนย์ เรื่องการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการอายัดทรัพย์สินนะครับ คือเดิมเนี่ยวงเงินในการอายัดเนี่ยมันอยู่ประมาณหมื่นหนึ่ง ตอนหลังเขามีการปรับขึ้นมาเป็น สองหมื่น นะครับ ถ้าเงินเดือน สมมุตินะ สมมุตินะ เงินเดือน สามหมื่นห้าพัน ยึดทรัพย์ยึดเงินเดือนเนี่ยอายัดเงินเดือนเนี่ยได้เท่าไหร่ สามหมื่นห้าพัน ถ้าประชาถ้าเจ้าหนี้ขออายัด หมื่นห้าพัน เจ้าพนักงานบังคับคดีสามารถอายัดได้ หมื่นห้าพัน เพราะ สามหมื่นห้าพัน หักไป หมื่นห้าพัน ยังเหลือ สองหมื่น อยู่ตามที่กฎหมายกำหนด ถ้าเจ้าถ้าเจ้าหนี้ขออายัดเงินเดือน สองหมื่น จาก สามหมื่นห้าพัน เจ้าพนักงานบังคับคดีสามารถอายัดได้แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถ้าลูกหนี้ถูกอายัดแล้วเงินเหลือต่ำกว่า สองหมื่น เนี่ย อันเนี้ยผิดกฎหมาย ยกเว้นกรณีเป็นคำพิพากษาของศาลเยาวชนและครอบครัว กรณีที่ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตร ค่านมอ่ะ สามารถจะหักได้มากกว่านี้ หรือหักได้ต่ำกว่านี้ ตามแต่ศาลท่านพิพากษามา เนี่ยแหละครับ คือเบื้องต้นของการอายัดเงินเดือน จำไว้ จำไว้ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น เพราะฉะนั้นใครมีเงินเดือนไม่ถึง สองหมื่น สบายใจได้ไม่ถูกหักเงินเดือนครับ